ผ่านมือถือนะ
ใช่ตอนแรกหนูก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้อะไรนะคะแม่เขาว่าขอแค่เหมือนพูดเล่นๆว่าอะอยากให้ไปไหว้อะก็ขอให้ถูก
ให้ถูกสิ
แล้วถูกจริง
การมาครั้งนี้เป็นการมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วพอจำได้ไหม
เกินสิบครั้งค่ะ
ทุกครั้งมามาแก้บนทุกครั้งไหมโอ้
มาแก้บนทุกครั้งเขามาช่วยเกื้อหนุน
ครับ
อย่างตัวเรา
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างหนูก็ยังพูดว่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง
ตัวเองเป็นวาระดีๆนะที่สถานีความเชื่อได้มีโอกาสได้ต้อนรับน้องปอยลูกท่าเรือสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องปอยนะคะธนัชชาลูกท่าเรือนะคะมาเป็นนางเอกลิเกค่ะประจำคณะของลิเกสอนรามน้ำเพชรค่ะ
ว้าวเป็นยังไงมาไงฮะกับการที่มาที่อาสมฤาษีเนรเริ่มต้นจากน้องกุมารทองนะ
อันนี้ออนไลน์ออนไลน์ล้วนๆใช่แม่หนูค่ะเป็นคนเห็นก่อนแม่หนูเห็นก่อนเสร็จปุ๊บแม่เขาว่าขอแค่เหมือนพูดเล่นๆว่าอะอยากให้ไปไหว้อะ
ออนไลน์ ผ่านมือถือนะ ครับ ครับ
ก็ขอให้ถูก
ให้ถูกสิ
แล้วถูกจริง
วันครั้งแรกเลยเหรออ๋อเหรอ
พี่อันนี้อันนี้ถูกจริงๆใช่แม่ขอพอแม่มาเล่าให้หนูฟังแม่มาเล่าอันนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนมาเลย
เฮ้ย เออ อืมอืม
แม่มาเล่าให้ฟังว่าแบบถูกจริงๆก็เลยอ่ะถ้างั้นก็ไปไหว้ตอนแรกหนูก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้อะไรนะคะเออแล้วหนูก็เลยมาขอขอที่นี่เลยก็ขอพี่กุมารก็ได้พอเสร็จปุ๊บแล้วมันเป็นเรื่องแบบบังเอิญมากอะซึ่งเหมือนหนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่อย่างที่ถ้าแฟนคลับหนูจะรู้กันนะคะคือ
จ้ะ ขอพี่กุมารน้องกุมารเนี่ยนะเออ ครับ จ้ะ อืม อืมฮึ
หนูได้มีโอกาสมาถ่าย เอ็ม วี ที่นี่ตอนแรกหนูยังไม่รู้เลยว่ามาถ่ายที่นี่จนเหมือนผู้จัดการของพี่การนะคะพี่แพมมี่บอกว่าเออเดี๋ยวมาถ่ายที่นี่นะอาสมฤาษีเนรเราก็เหมือนแบบเฮ้ยแบบเราไม่ได้ขอเขาเรื่องแบบจะต้องมาถ่ายที่นี่นะเขาไม่ได้มาถามเราด้วยนะว่าเราอะหรือว่าไป
อืม อืม
search หาข้อมูลว่าเรามาไหว้ที่นี่ไม่
อืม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 
อยู่ๆเขามาบอกเราเราก็เลยว่าเฮ้ยพี่หนูไหว้ที่เนี่ยอยู่แล้ว
มาก่อนแล้ว
อันนี้ความเชื่อของเราเนาะเหมือนปู่เขาคงเหมือนแบบ
ดึงดูด
เลือกแบบเราให้มาแบบอะไรเงี้ยจริงๆหนูเลยรู้สึกว่าตั้งแต่นั้นมาหนูแบบหนูศรัทธาเขาเขามากๆพอเราได้มีโอกาสมาไหว้ท่านเราก็เลยอะถือโอกาสขอเลยขอครั้งแรกเลยนะขอเรื่องงานก่อนแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะได้เราก็มาแก้บนแต่ว่าการแก้บนของหนูอะค่ะก็คือเหมือนเอาฟักทองมาถวายท่านแล้วก็จะบอกว่าอ่ะห้าสิบลูกแล้วเราค่อยๆเพิ่มต่อไปร้อยลูกอะไรอย่างเงี้ย
บุญสัมพันธ์นะเนาะ การมาครั้งนี้เป็นการมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วพอจำได้ไหม
เกินสิบครั้งค่ะ
ทุกครั้งมามาแก้บนทุกครั้งไหมโอ้โห
มาแก้บนทุกครั้งเพราะเราจะขอแบบทีละเรื่องเลย
สำเร็จทุกเรื่อง
สำเร็จค่ะก็แทบแทบแทบจะทุกเรื่องอืม
ก็เลยถึงได้มา อย่างวันนี้พี่เห็นมีอะไรบ้าง
เขาสารมาถวายปู่เพราะรู้สึกว่าที่เนี่ยค่ะเขาดีตรงที่ว่าต่อให้เราถวายน้ำแดงให้กับพี่กุมารหรือถวายของปู่ฟักทองอะไรเขาก็จะเอาไปแบบแจกจ่ายให้กับแบบชาวบ้านเออเหมือนเราทำบุญแล้วเราก็ได้ทำทานไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็มีน้ำดื่มมาถวาย
จ้ะ ครับ อืม จ้ะ ส่งต่ออืม ครับ ครับครับ โอ้โหแสดงว่าได้รับสิ่งดีๆวิธีการของปอยอ่ะขอปู่เขายังไง
ก็หนูขอแบบตรงๆเลยค่ะขอให้ได้งานอันนี้
อืม
เพิ่มขึ้น มากกว่างานที่มีอยู่เราขอแบบระบุเจาะจงนะเขาเป็นงานรีวิวสินค้านะเป็นงานได้มาเจอผู้ใหญ่ให้เขาได้เหมือนแบบ
อืม อื
อาร์เอ็ม
ม
วี นะบอกอย่างชัดเจนเลยบอกชื่อตัวเองบอกวันเกิดแล้วก็อาชีพที่เราทำอยู่
อืม อืม เออ คือให้รายละเอียดถึงขนาดนั้นใช่ไหม <laughs> เออเออ
ใช่ใช่ใช่เราต้องบอกเลยสิว่าบางทีคิวปู่อาจจะเยอะ <laughs> หนูมองว่าอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเขามาช่วยเกื้อหนุน
ครับ <laughs> ครับ
อย่างตัวเรา
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างหนูก็ยังพูดว่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง
ตัวเองสำหรับที่อาสมฤาษีเนรปู่ฤาษีพระเมธนี่ ประสบความสำเร็จ
ที่สุดแล้ว ที่สุดในใจเลยค่ะอันนี้จริงๆค่ะเพราะว่าและยิ่งเป็นพ่อแก่เราแบบเป็นลิเกเรานับถือพ่อแก่อยู่แล้ว
แทบจะทุกครั้ง เออ ครับ ทุกครั้งจะมาจะมาเจอท่านอาจารย์เณรไหม
ถ้าเจอทุกครั้งก็จะเข้าไปกราบไหว้แล้วก็ท่านก็จะมีให้เจิม
เปิดดวงเศรษฐี
อ่า
อ่าก็เลย
เสริมความสิริมงคล
ปอยคิดว่าเรื่องราวความเชื่อแบบนี้จะยังอยู่ในสังคมความเชื่อของไทยเราไปอีกนานไหมหรือว่ามันจะถูกเซาะก่อนบั่นทอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หนูคิดว่าคนไทยอ่ะคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเลยว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันคู่กันอะทุกครั้งเลยนะพี่ไม่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องเล่นลิเกนะคะไม่ว่าหนูจะไปขึ้นคอนเสิร์ตหรือทำงานหรืออะไร
อืม อืม
ก่อนที่หนูจะทำอะไรก็ตามหนูจะต้องยกมือแล้วแบบ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรเงี้ยเนี่ยคือคนไทยของจริงนะ
เออเนี่ย
<laughs> ก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อแบบเป็นที่พึ่งทางใจ
ที่ยึดเหนี่ยวแล้วกันน่าเทปพิเศษจริงๆนะครับสายมูคนพิเศษนะฮะน้องปอยลูกท่าเรือนะครับ
ใช่ ค่ะ
เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงมาอีกแหละสำเร็จเรื่อยๆแล้วกันีนะ
มาอ ก <laughs> มาอีกอยู่แล้ว
<laughs> ให้ดัง
ตั้งใจมาทุกเดือนอยู่แล้ว
โด่งดังเปี้ยงปังกันไปเลยเนาะอ้าวขอบคุณนะครับครับครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พื้นที่ปลอดภัยทางความเชื่อชุมชนคนสายมูสถานีความเชื่อจ้า